คุณเอมท่านทำธุรกิจของท่านดีอยู่แล้ว
เราเราจะมี
สามีสามีท่านก็ผมว่าท่านก็
<laughs> ใช่
smart อยู่แล้วหล่ออยู่แล้ว จริงเปล่า
พรรคเพื่อไทยมีโอกาสจะไปทาบทามหรือพูดคุยยังไงไหมคะ
ถ้าถ้ากระแสสังคมเชียร์คุณพงษ์ดังๆมากๆนะออกมา แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะไปเจรจา <laughs> ไปขอ ขอคุณแม่ขอภรรยาก็คุณหญิงท่านก็เป็นคนที่ ใจแข็งนะแล้วก็จริงๆก็ต้องถือว่า ผลกระทบที่มีกับครอบครัวท่านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่รุนแรง เพราะว่า ท่าน นายกอิงซึ่งขึ้นมาเป็น นายกรัฐมนตรีท่านจริงๆท่านก็ไม่อยากให้อยู่แล้วเพราะท่านก็กลัวการเมือง ที่รุนแรง แล้วก็ท่านนายกทักษิณเนี่ย เอ่อพอเห็นสามีท่านใส่ชุดสีฟ้า ขึ้นรถลูกกรงไป สำหรับมหาเศรษฐีที่เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ดีคนหนึ่งของประเทศไทยที่ได้ทำอะไรแต่ดีมาก แล้วก็มีเงินมากมายมหาศาลขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องเข้ามายุ่งเรื่องอย่างนี้ได้ แล้วท่านเข้าไปเจอเนี่ยก็ ตัดผมสั้นหมดเหมือนนักเรียนนายร้อยอะนะครับ ท่านยังแซวว่าเนี่ยเหมือนนักเรียนนายร้อยเลย พูดถึงความทรงจำเก่าแต่ว่า ความสะเทือนใจมันก็มีนะเพียงแต่ท่านเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ ไม่เสียน้ำตาง่ายๆ เพราะนั้นไอ้ความแบบนี้ท่านก็ จริงๆท่านไม่เป็นคนไม่ยุ่งการเมืองเลยนะไม่ใช่ในอะไรเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เป็น มรดกที่ ครอบครัวได้เข้ามามีส่วนแล้วก็ผลักดันและซึ่งท่านก็ ไม่อยากเข้ามายุ่งแต่ก็เห็นตลอดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ก็ท่านก็มาให้กำลังใจนะก็มาไม่ได้บอกอะไรมายิ้มแล้วก็บอกให้พูดท่านไม่รู้จะพูดท่านก็บอกสู้ๆนะคะ ก็ก็เป็นสไตล์ท่าน แต่ว่าความรู้สึก ที่สสเห็นเพราะว่า ก็ประทับใจในในในการวางตัวของท่านมาตลอดแล้วก็ เห็นใจที่ครอบครัวอย่างน้อยพ่อลูก ถูกกระทำนะก็ ก็เป็นกำลังใจ ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกดีมากๆ